สวัสดีค่ะ อันนี้ป้าเดือนมาเตรียมสำรับกับข้าวเนาะค่ะเนาะ สิเอาเข้าไปข้างใน อันนี้ก็มีแกงเนื้อ ใส่หน่อไม้ ใส่มะเขือพวงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือธรรมดา อันนี้ก็มีป่นปลา ป่นปลาข่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ผักบุ้งลวก มีข้าวเหนียวนำ นี่มีข้าวเหนียวนำเนาะค่ะเนาะ ก็มีปลา ปลานิลทอด โทรศัพท์ป้าเดือนจักเป็นอิหยัง ถ่ายคลิปไว้หลายๆ โหลดลงก็บ่ได้ มื้อคืนนี้คุมแก้ไขโทรศัพท์ลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ แต่ตอบคน ตอบคอมเมนต์ ตอบหยังได้อยู่ แต่ว่าโหลดลงยากยาก มันเป็นอิหยังบุ ป้าเดือนคุมเฮ็ดใหม่ตั้งแต่เช้าแล้ว จน โอ้ ป้าเดือนละบ่รู้คำสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ โทรศัพท์มันผิดพลาดอิหยังบุ บ่จักนำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็บ่ค่อยเก่ง พองูๆ ปลาๆ นะ ป่นปลาเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บเนาะค่ะ ผู้ใดบอกข้อมูลอิหยังก็เขียนใต้คลิปให้ป้าเดือนมาแหน่เด้อค่ะ ป้าเดือนสิได้ไปแก้โทรศัพท์ สิได้โหลด สิได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาให้กำลังใจป้าเดือน ช่วงนี้โทรศัพท์ป้าเดือนมีปัญหา ปัญหาแฮ่งอึดเงินแฮ่งมีปัญหาโทรศัพท์ แฮ่งมีตั้งแต่เป็นๆ บางทีไปเบิ่งคลิปเพื่อนคลิปฝูงก็บ่ทันได้แล้วอยู่ บางทีก็เด้งออก ไปกดจั่งซี้กดก็บ่ไป เฮ็ดซอลออยู่ จักเป็นแนวใด ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนบ่ได้เจตนาสิไป ลางเทื่อเบิ่ง ป้าเดือนก็เบิ่งเก็บจบซุคลิปซุคลิปอยู่ โฆษณาโดนปานใด ป้าเดือนก็บ่ได้ไปกดหนี บางทีโทรศัพท์ป้าเดือนก็เด้งด้องหนีซ้ำ เฮ็ดคืนก็บ่ได้ เฮ็ดซอลออยู่ คุมแก้จนพอแฮง บางแก้แล้ว เอ้า บ่ทันโดนเป็นอีกแล้ว แก้แล้วบ่ทันโดนเป็นอีกแล้ว อยู่พอปานนี้ล่ะ นี่มาสองสามมื้อมานี่ โทรศัพท์เป็นไปทั่วเลย อันนี้ก็ป้าเดือนก็เลยมาเว้าให้ฟังยาวเลยเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนบ่จักคำสิแก้จั่งใด <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดมีข้อมูลอิหยังก็บอกป้าเดือนแหน่เด้อค่ะเด้อป้าเดือนบ่ค่อยรู้เรื่องโทรศัพท์พอปานใด รู้ก็พองูๆปลาๆนี่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อที่มา เบิ่งคลิปมากดไลก์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนขอบคุณหลายๆ อันแฮ่งอึดเงินอึดคำแฮ่งมีแต่แนวเป็นๆเนาะค่ะเนาะ คุมื้อนี้เงินทองมันแฮ่งหายาก ป้าเดือนมารับจ้างเขาซั่วสิได้รายจ่ายหลายกว่ารายรับ คันรู้ก็กดอัน เขียนให้อันใต้คลิปป้าเดือนให้ป้าเดือนได้รู้แหน่เด้อป้าเดือนสิได้แก้ อันค่าอันเสียอันค่าเน็ตป้าเดือนก็เสียอันเดือนละ1,200กว่าพู้นเดะเกือบ1,300พู้นเดะ ป้าเดือนย้านมันเล่นอันนี้บ่ได้เนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็เลยยอมเสียหลาย เสียเดือนละพันกว่าบาทซุเดือนซุเดือน แต่เน็ตก็บ่สะดุดดอกก็ดีอยู่ป้าเดือนใช้ของทรู แต่ว่ามันนั่นเกี่ยวกับโทรศัพท์อิหยังโทรศัพท์ป้าเดือนก็ไปซื้อจากทรูหั้นนะ จักมันผิดพลาดอิหยังป้าเดือนก็บ่รู้จักคือกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบอกอิหยังก็ รู้จักกัน แนวสิแก้ไขก็บอกป้าเดือนแหน่เด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอั่น โทรศัพท์อั่นบ่ค่อยดีนำเนาะ บันทึกแล้วจักสิส่งได้บ่ส่งได้บางอันก็ได้ มาเป็นนี่ล่ะมาเป็น มาตั้งแต่อั่น มื้อวานนี่ล่ะเป็นรวนๆมาแต่มื้อวานนี่ล่ะ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ฝาก กดไลก์กดแชร์กด ติดตามให้ป้าเดือนแหน่เด้อค่ะเด้อให้ได้อั่น ไปยาวนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี เฮ็ดพอสมพอได้ก็ได้เฮ็ดพอสมพอรวยก็รวยเด้อค่ะเด้อกินบ่บกจกบ่ลง ปากป้าเดือนก็บ่ค่อยดีสุขภาพช่วงนี้บ่ค่อยดีปานใด อึดหลับอึดนอนนำ <laughs> ช่วงนี้อึดนอน ยังมาเล่นโทรศัพท์นี่ยังอึดนอนคัก พยายามไปหาเบิดซุบ้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอึดนอนก็ต้องไปเทิงเราเฮ็ดเวียกนำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ้านก็จั่งซี้ล่ะ มันก็บ่สะดวกสบายปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็อดเอา ป้าเดือนก็หาเวลาไปเปิดเบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้ บางครั้งก็โทรศัพท์ก็บ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อคันไปบ่ทันฮอดทันถึงก็ได้ พี่น้องเอ้ย ป้าเดือนก็เกรงใจเบิดซุคนอยู่ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ แล้วป้าเดือนสิให้เบิ่งหน้าป้าเดือนพู้นน่ะ ปวดช่วงนี้ปวดกระโบกตานำแล้วบัดทีนี้ปากก็บ่ค่อยดีนำเนาะ ปากเป็นแผล ป้าเดือนสิให้เบิ่ง ปากเป็นแผลนี่ อันนั้นเขาเอิ้นว่าเป็นกลางเป็นเริมเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกับข้าว ช่วงนี้ก็ผมโลนดีดีว่าเป็นอิหยังผมป้าเดือนโลน เพิ่นก็เลยบอกกันว่าอย่านั่นให้ใส่หมวกเอาผมโลนดู๋ โลนจนหัวสิโล้นเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ผมอันนั้นเหลือน้อยๆหนึ่ง เหลือน้อยๆหนึ่งผมป้าเดือนบ่เหลือหลายเด้เพราะว่าผมโลนดีดี เป็นเกี่ยวกับร่างกายป้าเดือนนี่ล่ะ เป็นหน้าปากกับปากพอง จมยาวเลยวันนี้ขอโทษเด้อค่ะเด้อ <laughs> ตอนนี้ก่อนหวัดดีค่ะ